มื้อนี้เดี๋ยวสิไปเก็บผักหวานนะครับผม ทีมงาน เอ้ย แต่ญาติๆ นะครับ เดี๋ยวเดินทางไปเก็บผักหวาน มาใส่เกาะหาดแตง บรรยากาศครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวไปเก็บผักหวานกันครับ ไป มาฮอดแล้วครับ ทีมงานที่นี่ เข้าไปนี่เลยว่ะ ฮอดป่าผักหวานแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งที่เด็ด ใส่ละต้นผักหวานเป็นไง <laughs> เดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆ นะครับผม ป่าผักหวานนะครับ โอ้ โอ้ ใครอยู่มันแปนเนาะ แม่นบ่ ไม่ใช่อ่ะ ทางนี้เดี๋ยวมันหลาย โอ้ นี่ก็ยอดงามอยู่ ให้ครับทีมงานนะครับผม ญาติๆ กันนี่แหละ เก็บผักหวานมื้อนี้ น่าจะได้อยู่ว่าง 10 โลอยู่ครับ ย่างนะ 10 โลนี่ <laughs> ครับ พ้อต้นแล้ว โอ้เว้ย นี่ยอดครับ โอ้ พอได้อยู่ พอได้อยู่ ต้นผักหวานเนาะ หวานป่า มา โอ้ ฮังมดแดง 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 ยอด
หายอดผักหวานก็บ่เห็นแล้ว
นี่ นี่คือว่าพี่ตุ้ง พนักงานเก็บผักหวานนะครับผม โอ้โห ผู้
เมีย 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 เมียแล้ว ปีนภูไง
ได้แท้ละ 10 โลมื้อนี้ยังวะ ได้ย่าง ได้ย่าง นี่ 10 โลแล้วครับมื้อนี้ แนวต้นผักหวาน ผู้ใดบ่เคยเห็นเหี้ยภูเขานะครับ ตัวว่าส่ำแขนเลยครับผม โอ้ ตัวใหญ่แฮง เดี๋ยวจ่อให้เบิ่งใกล้ๆ ครับ ไปแล้ว โอ้ย ใช่ละ นั่น ตัวใหญ่แฮงครับ อันนี้มันเป็นป่าเต็งรังนะครับผม เมืองกาญที่มีอยู่สองแบบ ป่าดงดิบ ป่าเบญจพรรณเฮานะครับ ที่มีต้นไม้ใหญ่ๆ กับกอไผ่นะครับ แต่ว่าอันนี้สิเป็นสไตล์แบบโคกทางภาคอีสานนะครับ เป็นป่าเต็งรังนะครับ มีต้นจิกต้นทั่งนี่อันเดียวกันเลยครับ ก็มีเนี่ยแหละครับ นี่ผักหวานแบบนี้นะครับ โอ้ ครับ เดี๋ยวติดตามไปได้ครับผม โอ้ย นี่ครับผม
เนี่ยยอดล้วนๆ เลยไอ้ที่
นอนๆ เลย
โอ้แล้วเนี่ย
นี่ ไอ้ตุ้มมึงดู โอ้โห พี่ครับ โอ้ ยอดผักหวานเลย
นั่นน่ะอยู่หม่องกลาง
พนักงานเก็บ
ก็อยู่ทั้งหัวไอ้ตุ้มนี่เต็มเลยนะ
วันนี้มาเป็นแก๊งครับ แก๊งเก็บผักหวาน
มาเก็บผักหวานแต่สารคามหมดเด้นี่
นี่ครับ เซียนจากสารคามครับ เสี่ยสมๆ เนี่ย <laughs> เซียนใหญ่จากสารคาม
หัวหน้าสหกรณ์
เออ หัวหน้าสหกรณ์สารคามครับผม มื้อนี้มาลางานมาเก็บผักหวานโดยเฉพาะ <laughs> โอ้โห เขาไทยเลย ลางานบ่เฮ็ดครับ มาเก็บผักหวาน เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยครับ โอ้ ต้นนี้หลาย ต้นนี้หลาย นี่อ่อนๆ เลย ไปครับ ไปลงไปเรื่อย โอ้ เบิ่งต้นนี้ครับผม ใส่ โอ้ย นี่แตกยอดหน่อยอยู่
ฝนตกไหม
แตกยอดหน่อยอ่อนๆ วางเทิงนี่ โอ้โห ยอดตัวยอดงาม นี่ ใส่ โอ้ เอาต้นนี้ เอามาทางนี้ เอามาทางนี้ โอ้โห นี่ยอด ใหม่ๆ ใหม่ๆ เห็นบ่น้อยเนาะ กล้องโฟกัสบ่ โอ้ นี่ โอ้ ผักหวานป่ายอดอวบๆ เลย อย่างงามๆ เลย โอ้ หลายเนาะตุ้มเนาะ
หลายค่ะ
เออ คันในต้นนั่นคือ
ตอนลงใหม่ๆ น่ะบ่มียอดเลยบ่ เออ ว่าจะบ่มี เพิ่นบอกว่าตรงนั้นมันบ่เคยมี
นี่ หลายครับ โอ้ มันยอดน้อยอยู่เนาะ ยอดน้อยอยู่ก็มี ยอดน้อยแล้วเขาก็บ่เอาดอกตุ้ม
มันหมดจ้ะ
เสียดายมัน นี่ ดูครับ ผักหวานป่า ยอดอวบเลย โอ้ เทิงนี่หลาย
เอ้า เพิ่นไปเมื่อโล
เออ บ่เป็นหยังดอก มันเป็นทางรถอยู่ บ่หลงป่าดอก โอ้ย นี่ครับ ยอดอ่อนๆ เลย นี่ เก็บแบบนี้ ผัดน้ำมันหอยนี่อย่างเด็ดเลยเนาะตุ้มเนาะ โอ้ย หลายครับ ใส่ละพี่ โอ้ บ่เห็น ย้อนแสง เออ ต้นนี้ เอาต้นนี้อยู่ เอาต้นนี้อยู่ ย่างนำทางเล่นบ่ ย่างนำทางบ่ โอเค บ่หลง อึ๊บ อยู่ข้างหลังเฮาเด้ มาทางนี้ มาทางนี้ สูงๆ ในเอาได้ละตุ้ม มันยอดน้อยอยู่ดอกเนาะ
เอาแต่อันเอาได้นี่ล่ะ
เออ ก็ปล่อยมันไง
เอาอันแก่อย่าเอาแม่ล่ะ
อันนี้เป็ดมาเบิดให้ โอ้โห นี่ก็ได้หลายแล้วนะครับ มาบึดเดียวเนาะ ยังมาบึดเดียวมา 20 นาทีนะครับ ก็โอเคแล้ว โอ้โห แต่ยอดอ่อนนะ ผักหวานป่านี่
ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย โป่งไหม
โอ้โห เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยนะครับผม ต้นนี้ก็ได้หลายนะต้นนี้
งานคุณภาพครับ
ไม่ เซียนเก็บผักหวานจากสารคามนะครับผม <laughs> งานบ่เฮ็ดนาล่างานเก็บผักหวานเนี่ย โอ้ ดีเด้ ได้ใส่
นี่ครับ
โอ้ ถุงบักใหญ่เลย นี่แหละครับผม นี่ ผู้ละถุงใหญ่ๆ สิเลย ของแท้ครับ ของแท้นี่
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปต่อ ไป ลุยครับ โอ้ นี่ภูเขานะ เป็นโคกเชียงป่าบ้านเฮาครับ แต่ว่าเป็นภูเขา อยู่ตรงสายทางแหละ ไป ตุ้ม นี่ อันนี้นะ โอ้โห เออ ต้นนี้ก็หลายนะเนาะ
เออ
นี่ทีเด็ดต้นนี้
อ้วนๆ เลยเถอะ
โอ้โห นอนอ้วนเลย
ตากล้องอะ
ใส่ ใส่ เอาเบิ่งดูล่ะ เดี๋ยวมัน โอ้โห นี่อวบๆ เลย โอ้ย โอ้ นี่ครับ ยอดอวบๆ เลย
โป่งพอดีเลยเนาะ
เออ
ไป
โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัสให้ โอ้โห นี่ อ่อนๆ เลย นี่ โอ้โห เฮ้ย นี่ โอ้ นี่สิหวานเลยนี่ แบบนี้ เอา เก็บๆ นี่ โอ้ ข้างเทิงก็มี
โอ้ย หมดก็คือหมด
โอ้ ต้นนี้หลาย โอ้ นี่ครับผม อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย นี่ ได้การ ได้การเลยแบบนี้ โอ้ นี่กำลังแตกใหม่ แตกใหม่น้อยๆ นะครับ นี่ เดี๋ยวจะอีก 2-3 มื้อแบบนี้ค่อยสิมาเก็บเลย อ่อนๆ
มันโป่งเร็วบ่อ่ะ
โป่งเร็ว
น้อยๆ เท่านี้อีกจัก 2 มื้อเนาะอ่ะเนาะ
เออ แต่อามาสิเด้ จุ่ม เอาไปแกงจังบ่ได้เด็ดยาก อาว่ามันแซ่บ
จังอ่อน
เออ อ่อน
เอาเลี่ยมออกซะนะ นี่ เรียบหมดเลย เอาอ่อนๆ นี่ นี่ครับ แล้วว่าเอาอ่อนๆ สิมันค่อยแกงง่ายซั่น เขาบ่ได้เด็ดยาก เออ
บ่ได้เด็ดยาก
เรียบเลย นี่ครับ เอาแบบนี้นะ อ่อนๆ เลย โอ้ย นี่อ่อนๆ แบบนี้แล้วว่ามันแซ่บนะครับ ตัวนั้นก็เป็นตาแซ่บอีหลีละบ้านเฮ็ดอัวรัวอยู่ <laughs> โอ้ย หลายนาเนาะ นี่ครับ
ยอดจังซี่มันเป็นตาแกงแซ่บแล้วเนี่ย
นี่ไง สิไหม โอ้ อ่อนเด้ๆ เลย ลุ่มเลยนะต้นนี้ <laughs> หลาย นี่ เดี๋ยวๆ มาเอาต้นนี้กันเล็กน้อย โอ้ หลายครับ ผักหวานเมืองกาญจน์นี่บ่ธรรมดา ผักหวานป่านะครับ เออ นี่นะครับ ผักหวานป่านะ บ่ได้แบบ บ่ได้ปลูกบ่ได้หยังนะครับ มันเกิดเองนำป่า มันหลากหลาย ครับ นี่ครับ ภูเขาก็เป็นจังซี่ มันหลากหลายนะครับ นี่ เอาได้เลยแบบนี้ นี่ครับ โอ้ นี่จังซี่ อ่อนๆ นะครับ บ่ได้อันปลูกนะ เกิดเองนะครับ มันหลากหลาย นี่ โอ้ย เดี๋ยวไปทางพุ้นต่อครับผม โอ้ย มาเบิ่งตัวนี้
เอาอยู่ครับ โอ้ แต่ว่าอยู่ โอ้ ต่างจังหวัดได้เลย
มันซ้อนแฮง เออ ต้นนี้แหม
ก็คือไปเฮ็ดวันที่ 1 เหรอครับ
เป็นตัวอย่างงามตัวนี้
ครับ ครับ วันที่ 1 ล่ะ อ้ายจะได้ไปเฮ็ดงาน
โอ้ หลายครับ
ครับ ครับ เอา ครับ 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 อ้าย
โอ้ ยอดอ่อนครับ
เอาอยู่ครับ เอาอยู่ เอาอยู่ครับ เอา ครับ ครับ
เดี๋ยวมาก่อนเสียดาย <laughs> ยอดน้อยๆ มัน อันนวลว่าเรามักยอดน้อยๆ สิแล้วล่ะวะ
รวมใส่หม้อไปโลด
เออ เขาบ่ได้เด็ดยากเพิ่นแล้ววะ โอ้โห นี่ โอ้โห พี่น้องครับ อ่อนๆ เลย ตัวแซ่บไปเลย ต้องมีผัดน้ำมันหอยเลย
ข้างหน้าอีกเยอะแยะ
ไป แม่นบ่ ก็ไปต้นต่อไปครับผม
ต้นมะขี้
โอ้ นี่นะ ยอดหลายครับ ใส่มือตุ่ม มืออ่อนบ่
อ่อนๆ เลยเพิ่ง
โอ้
เพิ่งขึ้นเลย
เออ งามครับ เอาเก็บเฮาต้นนี้ เดี๋ยวไปต้นต่อไป แนมเห็นอีกต้นหนึ่งละ เห็นต้นหนึ่งแล้วครับข้างหน้า โอ้ มียอด มียอด เล็งไว้แล้วนะ ไปแล้ว เซียนตุ่ม เซียนตุ่มไปแล้ว เซียนตุ่ม เออ เซียนผักหวานนะครับ ไปเลยเซียนตุ่ม หลายบ่ โอ้ ยอดแบบสังหลางเลยนะครับ เห็นบ่น้อนี่เนาะ เออ เอา ไอ้กิ่งลงภูนะ โอ้ นี่ครับผม
ยอดโป่งขึ้นมา
นี่ยอด โอ้ ยอดขาวๆ เลย มันขาวมันเหลืองก่อน มันเหลืองนี่เนาะ <laughs> นี่ครับ แล้วก็เซียนตุ่มนะ ใช่อ่ะ เออ นี่ก็หลาย เอาต้นนี้ก่อน อุ้ย อา มีฮอดหมากมันเหรอบ่นี่ แก่แล้วเหลืองแล้วแหม
คันเหลืองแล้วเอา
นี่ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นหมากผักหวานนะ
เอาไปปลูก เอาไปปลูก
โอ้ คือหน่วยงามเลย เดี๋ยวให้อาไปปลูกนะ แต่เก่ามันสิเป็นพวงนะอาเนาะ อันนี้มีหน่วยเดียวนะครับ นี่หน่วยผักหวานเนาะ เด็ด เด็ดคือกัน มันต้องเด็ดนะครับ อันนี้บ่แม่นว่าอันเด็ดแนวอื่นนี่ เด็ดหน่วยผักหวานนะ <laughs> นี่เดี๋ยวให้อาไปปลูกไว้บ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมาเก็บเทิงภูยาก แต่ว่าเทิงภูนี่ก็หลายครับ โอ้ ยอด เอาครับผม
พุ้นน่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ
ใช่ใช่
พุ้นน่ะ
เออ พุ้นน่ะ บ่ถึง ไปเต็มเนาะ เดี๋ยวให้
ผู้ใดสูง
นี่มากับเซียนตุ่มนะครับผม เซียนตุ่มนี่ก็เก็บผักหวานเข้าท่ากันนะครับ <laughs> ใส่เซียนตุ่ม เอาผักหวานมาดู เซียนตุ่มว่าได้ 10 โลแล้วนะครับผักหวาน
ย่างมานี่
ย่างนะครับ เซียนตุ่มว่า
ย่างมานี่ 10 โล
ใส่ เปิดถุงให้มันงามๆ เนาะเซียนตุ่ม โอ้โห นี่ยอดผักหวานครับ งามขนาดเลย
หลาย
โอ้ รัวครับ นี่ผลงานเซียนตุ่มนะครับผม ถุงบักใหญ่เลย อ่ะ เดี๋ยวติดตามเซียนตุ่มไปเรื่อยครับผม นี่ครับ พ้ออีกแล้วต้นหนึ่ง โอ้ มันหลายนะครับ ย่างไปไสก็พ้อนะ อันนั้นก็ต้นหนึ่งนะครับ อันนั้นต้นหนึ่ง อยู่ไหนก็ต้นหนึ่งนะครับ นี่อยู่นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะ นี่กำลังเก็บอยู่นี่ครับ มันหลายนะครับ อันนั้นว่าปลูกไว้หมดนะครับ มันบ่แม่นนี่ มันอยู่ตรงภูแบบนี้ครับ ผักหวานเมืองกาญจน์นี่หลายครับ อันปลูกไว้คือว่าครับ ยอด มันที่จะอ่อนๆ นะครับเนี่ย แหนงอ่อนๆ คือแกงแซ่บนะครับ จ้ะ อ่อนๆ มันนะครับ เล็มอ่อนๆ เลย ไปแกงแซ่บนะครับ อันแก่บ่เอาครับ นี่เอาแต่อ่อนๆ แบบนี้เลยนี่ แกงแซ่บนะครับ หวานๆ เลย
กินไม่ได้
หลายเลยครับนี่ นี่อ่อนๆ แบบนี้ครับ รีอ่อนๆ เลย หลายเลยครับผม นี่ โอ้ นี่อ่อนๆ เทิงๆ มีบ่ตุ่ม
มีแต่เอาบ่ได้ มันสูง
เออ ต้นนี้ก็จะยอดบ่หลายปานใด ก็มีอยู่ครับ พุ้นน่ะ หม่องมันหลายยอดปลายๆ นู่นครับ เอาบ่เถิงของเซียนตุ่มว่า
เอาบันไดมานำค่อยเนาะ
โอ้ ไม้อันนี้ขึ้นหักเลยเนาะ เซียนตุ้มเนาะ
บ่ได้
เอาก่ายไปนี่
มันบ่ได้ก่ายดอก มันอาจสิต้นไม้ล้มลงใส่อะ
จากประสบการณ์เซียนตุ้มว่าบ่ได้ก่ายนะครับ ไม้นี่ครับ ต้นไม้ลงสงสัยมันต้องเสียเพิ่นครับ เพิ่นเป็นเซียน เพิ่นก็เซียนผู้หนึ่งนะครับ เซียนตุ้ม ได้เก็บผักหวานนะครับ โอ้ ผลงานเราก็พุ้นแล้วครับ พุ้น ตุ้มบักใหญ่เลยครับนี่ เราก็เป็นมวยของเรานะครับนี่ โอ้ ยอดอ่อนๆ นะครับ ผักหวานเนาะ ผักหวานป่านะครับ เก็บสดๆ จังซี่ มันสิแซ่บกว่าปกตินะครับ อันเฮาเห็นอยู่ในตลาดบ้านเฮานี่มันบ่ปานใดดอกครับ เออ มันค้างคืนก็บ่แซ่บครับ
ข้างในก็มีเด้
ไอ้เซียนตุ้ม โอ้ นั่นต้นหนึ่ง เห็นบ่ครับนี่มันหลายเลยครับ เซียนตุ้มก็ตาดีนะครับ โอ้ เซียนคือว่าเนาะ <laughs> เราก็เป็นเซียนนะครับ เราก็แนมเห็นไวนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ ผักหวานนะครับ มันหลาย
ต้นนี้เพิ่นอาจจะเก็บไปแล้วอะ
เออ
เก็บไปแล้ว
มันอันนั้นก็ว่ามันปลูกไว้หมดแล้วครับ มันหลายแบบนี้นะครับ มันบ่แม่นนะครับ เซียนตุ้มเราก็เหยื่อนะครับ ด้วยความเป็นเซียนของเรานะ
เสียดาย
เออ เอา เซียนตุ้มเอาใส่เด้อ
พุ่นต้นหนึ่ง
น่ะ เห็นบ่ครับ โอ้ ต้นนั้นหลายครับผม นี่ครับ แบบเบิ่งกันต่อเนื่องเลยนะครับ ว่ามันหลายนะครับ
นั่นต้นน่ะ ไหม้หมด นั่นกำลังป่งยอดเห็นบ่เนี่ย
เออ เดี๋ยวมันสิป่ง มีไฟไหม้ป่านะครับ หลายวันปลูกไว้พุ้นเลยนี่ มาเบิ่งกันต่อเนื่องครับ ต้นนี่สลับกันไปเรื่อยๆ นะครับ บ่ได้ย่างไกลนะ นี่ โอ้
ยอดใหญ่แฮงต้น
มาหามาต้นนี้ ยอดใหญ่ยอดงามนะครับต้นนี้เพีย พุ้นน่ะยอดนะครับ โอ้ย เบิ่งเนี่ย แตกมางามคักนะ พุ้นนะครับ ยอดผักหวาน โอ้
ถ้าเก็บเลยสิ
หลายหลายหลาย หลายคัก หลายคัก ย่างไม่เรื่อยก็พ้อไปเรื่อยนะครับผม เอ้ย มันนี่ต้นนี้ไหม โอ้ หลายคัก โอ้ ผักหวานเมืองกาญจน์เนี่ยบ่ธรรมดาอีหลี หลายแฮงนะครับ โอ้โห ต้นนี้ไหม
ต้นใหญ่แฮง
เออ พุ้นน่ะยอดนะ
ลึบๆ เลย
โอ้โห ยอดผักหวานนะครับ ไปครับผม ไปเรื่อยๆ อันพอแล้วบ่น่ะ เจ้ ใส่ผลงานนะพวกเนี้ย ผลงานมาโชว์หน่อยนี่ เดี๋ยวสิไปป่าใหม่นะครับ นี่
ใส่แว่นกันนะ
พี่
ใส่แว่นตาก่อน ใส่แว่นตาก่อน
เออ นี่ นี่ นี่
ไปต่อป่าพุ่นอีก
โอ้ย คนละหลายนะครับ พี่ โอ้ เยี่ยม โอ้ นี่เซียนสารคามนะครับ <laughs> เยี่ยมเลย เดี๋ยวครับ เดี๋ยวติดตามต่อครับผม นี่นะครับ มันหลายนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ คุณยอดนะครับ โอ้ย อัวรัวเลย นี่ครับ ครับ นี่ต้นหนึ่งนะ อยู่ในอีกสองต้นนะครับนะ เห็นบ่ อันนี้ก็หลายกันนะครับ เอาเบิ่งเลย นี่ นี่ เอาต้นนี้ครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งต้นหนึ่งเท่งนะครับ หลายนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับ นี่เก็บคาวเดียวนะครับ ถุงหนึ่งนี่ โอ้โห นี่นะครับ หลายอีหลีนะครับผม เป็นยอดอ่อนๆ นะครับนี่ นี่ครับ นี่ โอ้โห อันนี้เหลืองๆ เลยครับผม นี่ โอ้ย หลายนะ
เรียบๆ เลย
อ่อนมัน มาแล้ว เซียนตุ่มนี่ พอแต่เห็นยอดได้หลายๆ เนี่ยมาเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม เดี๋ยวเก็บซอยเซียนตุ่มก่อนเนาะ เดี๋ยวติดตามไปเลยครับ โอ้ย ฮังนกน้อยนะครับ มันนอนนะ โอ้ ก็เห็นน่ารักเลยครับผม นกตัวเล็กๆ ฮังนกอีหยังผู้ใดฮู้นี่บอกกันได้อครับ โอ้ ต้นนี้มันคือต้นใหญ่แท้ คันต้นใดใบมันหลายๆ มันสิบ่ค่อยมียอดเนาะ เออ โอ้ ต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ว่าคือว่าล่ะ ใบแก่มันหลายก็สิยอดมันบ่ค่อยมี
ใบแก่มันหลาย
เออ ใบแก่มันหลาย ยอดมันบ่ค่อยมี เอาไม้มันเก็บไว้ไงมันหลายอยู่ดอก อันนี้เอาบ่ได้นะครับ
อยู่ปลายมันเนาะ
เออ
ถ้ามีมีดมานำนี่ฟัน ฟันลงมันก็ต่ำ
อุ้มใหญ่ ใบหนามันก็บ่มียอด เซียนตุ่มนี่ก็เก็บอย่างเดียวเลย ไอ้เซียนตุ่ม โอ้โห เฮ้ย โอ้ โถ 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 ไป ไป เซียนตุ่มไป นี่ครับ ต้นใหญ่โพด โอ้ เซียนตุ่มตาดีนะครับ เห็นยอดนะ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับ 10 กิโลแล้วครับ แต่ละคนครับ ย่างนะครับ บ่แม่นอันผักหวานนะ
คือเมืองนอกครับ
เออ
เมืองนอกไปหาเก็บผลไม้มา
เออ สไตล์เดียวกันวะ
หาเก็บอัน
เขาหาเก็บผักหวานเนาะ
เมืองนอกนี่เก็บย่างกันหรอ แอปเปิ้ลนี่อย่างนั้น
เชอร์รี่ เชอร์รี่
เออ เชอร์รี่
เก็บเชอร์รี่อยู่นอร์เวย์ แม่น เขาจะไปเก็บเชอร์รี่อยู่นอร์เวย์นะครับ แต่ว่าเขาเก็บผักหวาน <laughs> ย่างนี่แหละครับ บูป่าบูเขากันนี่แหละ เขาเจ้าเก็บโลละหลายพันนะครับ ของเขาสามหยุม 50 นะครับ ผักหวาน <laughs> ไปครับ ติดตามมาเรื่อยๆ ครับผม ใส่อ่ะ <laughs> โซเฟอร์ โซเฟอร์ผูกเปนอนถ่าเซแม่ <laughs> โอ้ โอ้ เกือบชนต้นไม้ตัวนี้ ไถลออกนอกทางเลยครับผม เออ บัดที่นี่เขาต้องหนุนล้อถอยขึ้นแม่นบ่บัดที่นี่
เดี๋ยวเอาเชือกมัดดึงถอยหลัง
เออ โซเฟอร์ โซเฟอร์มากประสบการณ์ โอ้
ก้อนหินที่นะ
โอ้ โอ้ อีกวาเดียวนี่ใส่ต้นไม้เลยครับ เออ ไม่ต้องลงมาลูก โอ้โห เกือบไป เกือบไป ภาพกีฬามันๆ เลยครับ โอ้ เกือบตกเขาชนต้นไม้ ให้ลูกขึ้นไป
แล้วเราจะใช้อะไรกลับบ้านล่ะคะ ขึ้นรถเมล์ไปเหรอ โอ้ ไม่ถึง
โอ้โห เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเอาขึ้น โอ้ ตอนนี้เอาขึ้นมาได้นะ เกือบแล้ว คันเบรกบ่อยู่นี่เรียบร้อยเลย อ่ะ เดี๋ยวไปอยู่ใส่กัน ก็ออกมาจากป่าเรียบร้อยนะครับผม ออกมาจากเขาเรียบร้อยนะครับ ลงเขามาเป็นน้ำเขื่อนนะครับ นี่เห็นปะ ลงเขามาเป็นน้ำเขื่อนนะครับ บรรยากาศดีๆ ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขานะครับผม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเขื่อนนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็นเขื่อนนะครับผม โอ้ บรรยากาศครับผม มื้อนี้เขื่อนนะครับ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ กาญจนบุรีนะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ เด็กน้อยมานำนะ สนุกสนานเลย เป็นไงคุณยาย
ว่าไง เมื่อยทั้งปาก เมื่อยทั้งพูด
เดี๋ยวพาไปบรรยากาศเขื่อนนะครับ ออกมาจากเขานะครับ ที่เขาเก็บผักหวานอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นเขื่อนเนาะ โอ้โห บรรยากาศเขื่อนนะครับ ล้อมรอบด้วยน้ำแม่น้ำนะครับ อันนี้เบิ่งจักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปผลงานกันนะครับ บางคนก็ทันได้ออกมานะครับ แต่ว่าย่างต่อก้นกันมานี่แหละครับผม โอ้ บรรยากาศดีนะครับผม ว้า ดีนะครับ ฝั่งนี้ก็น้ำนะครับนี่ น้ำเขื่อนนะครับ โดยฝั่งกับภูเขาเนาะ ไกลๆ พู้นกับภูเขาพู้นครับ ฝั่งน้ำนี่ก็เป็นภูเขาอีกนะครับ ส่วนเฮาเก็บมาจากฝั่งนี้นะ วันหนึ่งนี่ หลายครับผม ไฟไหม้นี่หลายครับ นี่ครับ 360 องศานะครับ ก็สิ นี่ก็น้ำนะครับ ฟากกันไปก็เป็นภูเขานะครับ บรรยากาศนี่อย่างดีนะครับ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวถ่าทีมงานเขาออกมาก่อน เดี๋ยวเขาสรุปผลงานนะครับ โอ้โห นี่ครับ เห็นปะ น้ำเขื่อนนะครับ ภูเขาอยู่ไกลนะครับ ไปแล้วก็เป็นหาดนะครับ บรรยากาศดีครับผม โอ้ย นี่ก็แดดจักหน่อยแต่ว่าบ่แฮงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ เกาะนะครับผม บรรยากาศดีเนาะ นี่ครับ อ้อมไปสิก็เป็นน้ำนะครับผม โอ้ย เดี๋ยวไปเห็นไกลๆ นะครับ น้ำนะครับ เอาไปนะครับ นี่ก็ภูเขาเนาะ แม่น้ำนะครับ ล้อมรอบไปเลยครับ บรรยากาศสวยงามนะครับผม นี่ โอเคครับ เดี๋ยวทีมงานมาจักหน่อย เดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งนะครับผม ติดตามไปเลยครับ โอ้ ออกมาจากป่ากันแล้วนะครับผม เด็กๆ โอ้ย เดี๋ยวสรุปผลงานแต่ละคนนะครับ โอ้ ได้หลายนะ อันนี้ก็ได้หลายนะครับ
โอ้ ได้เซียนนะ เซียนจากสารคาม
นี่เซียนจากสารคามนะครับผม นี่ของแท้ครับ นี่สารคามนะครับผม วังแสงแกดำสารคามนะครับผม เออ โอ้ หลากหลาย
โอ้ย อ่อนอ้วนรั่วป่ะ
ครับ
มีแต่อ่อนๆ อ้วนรั่ว
นี่ โอ้ ของแท้ เอา โอ้
บัดนี้เด็กๆ เขาลงน้ำสอนกุ้ง
เดี๋ยวสิพาไปสอนกุ้งอีกนะครับผม หลังจากเขาเข้าป่าแล้ว เดี๋ยวลงน้ำครับช่วงบ่าย เดี๋ยวเขาสรุปผลงานครับผม นี่ครับผม สรุปผลงานนะครับผม โอ้ บ่ธรรมดา มันมีแต่ยอดอ่อนๆ เนาะ โอ้ นี่ครับ นี่ยอดอ่อนทั้งนั้นเลย นี่ครับผม แต่ถุงมีแต่ยอดอ่อนงามๆ นะครับผม โอเคครับ โอ้ สวยงาม ได้หลายนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ